บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ โครงการชัยพฤกษ์บางบัวทองจาก Land and House ในราคาไม่ถึง หก ล้านบาท สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ เนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ตารางวา พร้อมพื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ระบบน้ำระบบไฟใหม่หมด ห้องนั่งเล่นชั้นล่าง พื้นที่กว้างหน้าต่างเยอะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ ส่วนห้องครัวเราทำเคาน์เตอร์ไว้ให้พร้อมใช้งาน เพื่อคุณแม่บ้านโดยเฉพาะ แล้วเรายังมีห้องชั้นล่างไว้รองรับผู้สูงอายุ หรือปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ต่างๆ พร้อมทั้งห้องน้ำชั้นล่าง กว้าง สวย เพราะเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมด ตามมากันต่อที่ชั้น สอง ห้อง Master Bedroom มีพื้นที่กว้าง และระเบียงรับลมไว้นั่งชิลมองวิวหน้าบ้าน พร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวให้ความเป็น ไพรเวท ส่วนห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม ให้พื้นที่กว้าง เหมาะกับห้องทำงานหรือห้องสำหรับเด็กๆ ระบบน้ำระบบไฟก็ใหม่แล้ว แทงน้ำปั๊มน้ำเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วย สะดวกสุดๆ เพียงแค่ แปด นาทีก็ถึงเซ็นทรัลเวสเกต และใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง อยากพักผ่อน โครงการยังมีสวนสาธารณะ ให้นั่งชิล เดินเล่น สูดอากาศดีๆ หลังเลิกงาน ครบทุกอย่างแล้ว ทั้งทำเลดี พื้นที่กว้าง รีโนเวทใหม่ พร้อมเข้าอยู่ สนใจนัดชมบ้านทักมาได้เลย